ท้ายเธอก็มาทิ้ง
ความสัมพันธ์นี้ต้องจบลงจริงๆ จากสิ่งที่เขาบอกกับคุณหรือเปล่า
มันเหมือนไม่มีความหมาย
ความสัมพันธ์นี้จะมีโอกาสกลับมาคุยกันดีๆและสื่อสารอีกครั้งได้หรือไม่ วันนี้เดี๋ยวเราให้ไพ่มาเล่าเรื่องกันนะคะ
ทำให้ฉัน
วันนี้แม่หมอรู้สึกว่าแม่หมอได้รับคำถามแนวนี้เยอะมากนะคะ
ทำให้
จึงอยากเอามาทำเป็นแรนดอมละกัน คุณกับเขาคนนั้นที่กำลังจะตัดจบความสัมพันธ์กัน ความสัมพันธ์ครั้งนี้จะขาดสะบั้นลงเลยจริงๆ หรือจะมีการวนเวียนกลับมาอีกครั้งหนึ่ง วันนี้เดี๋ยวเราให้ไพ่ทาโร่มาเล่าเรื่องกันนะคะ เขากับคุณตอนนี้เป็นอย่างไรกันบ้าง มันเกิดอะไรขึ้นในความสัมพันธ์ ทำไมเรากับเขาถึงมาอยู่ในจุดที่จะต้องไม่สามารถไปกันต่อได้แล้วนะคะ มาดูกันนะ ใครที่เข้ามาครั้งแรกฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่องแม่หมอลีโอด้วยนะคะ และถ้าคุณรู้สึกว่าคำทำนายนี้อาจจะเป็นของคุณ เป็น energy ที่ตรงกับคุณก็สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับพลังงานได้ค่ะ ความสัมพันธ์ในช่วงที่ผ่านมานะคะ ตัวของคุณอาจจะรู้สึกอึดอัด มีความอึดอัดใจนะคะ มีความรู้สึกกดดัน ตัวของเขาอาจจะค่อนข้างยุ่งไม่มีเวลาให้กับคุณ และที่ผ่านมาเรากับเขามักจะมีเรื่องราวระหองระแหง มีอะไรบางอย่างที่ขัดใจกัน ความเห็นของเรากับเขามักจะไม่เข้ากันเสมอ หรือเขาคนนั้นของคุณอาจจะให้เวลากับคนอื่นมากมาย แต่ไม่ค่อยให้เวลากับคุณเลย ที่สำคัญเขาอาจจะบอกกับคุณว่าเขายุ่งตลอดเวลา จนคุณสงสัยว่าเขายุ่งจริงๆหรือเปล่า เขาอยากคุยกับคุณหรือไม่ และที่ผ่านมาคุณอาจจะระแคะระคายนะคะว่าตัวของเขาเนี่ยเขาอยู่กับเพื่อนจริงๆ อยู่กับงานจริงๆ หรือมีใครหรือไม่นะคะ นี่อาจจะเป็นปัญหาหนึ่งในความสัมพันธ์ของคุณเนาะที่ทำให้เรากับเขาเหมือนโกรธและทะเลาะกันนะคะ อาจจะมี energy หรือพลังงานของบุคคลที่3อื่นๆ ที่เข้ามาวนเวียนด้วยนั่นเองค่ะ เขาพูดจริงใช่ไหมว่าเขาจะจบกับคุณลูกดวงมาดูกันนะ Six of Pentacles นะคะ Seven of the Pentacles Nine of Cups นะคะ แล้วก็9เหรียญนะแม่หมอรู้สึกว่าเขาพูดไปเพราะประชดประชัน ต้องการแสดงความเหนือกว่ากับคุณนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเขาอยากให้คุณสำนึกรู้นะคะว่าตัวของเขาเนี่ยไม่มีคุณก็ได้นะ คุณจะกล้าที่จะเลิกกับเขาจริงๆหรือไม่ อาจจะเป็น energy นี้อาจจะเป็นพลังงานตรงนี้นั่นเองนะคะ และอาจจะเป็นโมเมนต์ที่เขารู้สึกว่าเขาอยากอยู่คนเดียว อยากอยู่เงียบๆเพื่อทบทวนจิตใจอะไรบางอย่างของตัวเอง นะ หรืออาจจะเป็นคำพูดของคุณลูกดวงเองก็ได้นะคะ ที่อยากเลิก เพราะว่าเรารู้สึกว่าไม่มีเขาเราก็อยู่ได้อะไม่มีเขาไม่เป็นอะไรเลย เราสามารถใช้ชีวิตชิลๆสบายๆสวยๆได้เลยนะคะ ยังไงต่อเอ่ย ความสัมพันธ์นี้ต้องจบลงหรือจะได้ไปต่อมาดูกันค่ะ
ฉันมันก็เหมือนคนโง่คนหนึ่งที่ให้
Justice นะคะ The World The High Priestess นะคะ Queen of Swords The Lover นะคะ และก็1เหรียญมองว่าจากนี้ไปนะคะ คุณกับเขาอาจจะต้องมีการแยกย้ายหรือห่างกันไปในช่วงช่วงหนึ่ง ในช่วงที่แยกย้ายหรือห่างกันไป ต่างฝ่ายต่างหวั่นไหวต่างฝ่ายต่างรู้สึกนึกถึงและคิดถึง เกิดความรู้สึกคลุมเครือในใจอะไรบางอย่างนะคะ อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายที่ทักมาง้อหรือมาพูดคุยแม่หมอมองว่าความสัมพันธ์นี้อาจจะยังไม่ได้จบเสียทีเดียว เพราะว่าจะมีการง้องอน มีการขอโอกาสอะไรบางอย่างเกิดขึ้น และที่สำคัญในช่วงที่ไม่ได้คุยกัน ต่างฝ่ายต่างจะได้รู้นะคะ ว่าจริงๆแล้วลึกๆในหัวใจ คุณคิดถึงและรักกันมากแค่ไหนนะ มองว่าความสัมพันธ์นี้ยังไม่จบลงนะคะ มาดูกันบ้างนะคะไพ่เลอนามองเนี่ยอยากจะคุยอะไรกับคุณลูกดวงบ้างนะ ความสัมพันธ์นี้จะเกิดอะไรขึ้นจากนี้ไปมาดูกันค่ะเมาส์ที่ผ่านมาเนี่ยอาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งทำผิดในความสัมพันธ์นี้ มีความคลุมเครือมีความไม่ชัดเจนเกิดขึ้น หรืออาจจะเป็นความรักที่รักๆเลิกๆมาโดยตลอด นะคะ มักจะเป็นการพูดบอกเลิกโดยที่ไม่คิดนะคะ หรือเอาชนะประชดประชันนะ อยากให้คุณลูกดวงลองดูนะคะ ในช่วง 20-28 วันนี้ คุณกับเขาจะมีโอกาสมีโมเมนต์ในการกลับมาพูดคุยกันอีกครั้งหนึ่ง แต่ต้องระวังการกลับมาในครั้งนี้เนี่ยอาจจะมีการประชดประชันหรือทะเลาะกันอีกนะ ขอให้คุณเชื่อมั่นนะคะ เชื่อว่าเขาคนนี้จะมีการวนเวียนกลับมาพูดคุยกับคุณและความสัมพันธ์นี้อาจจะมีโมเมนต์ของความสดชื่น หรือจะมีการกลับมาพูดคุยดีๆกันเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่ะ ตัวตนของคุณกับเขาไม่เหมือนยังตัดกันไม่ขาดเสียทีเดียว เราอาจจะมีครอบครัวที่ต้องรับผิดชอบร่วมกัน มีงานที่ต้องทำด้วยกัน หรือมีอะไรบางอย่างที่ยังคงต้องดูแลไปพร้อมๆกันนะคะ ดังนั้นจึงมองว่าความสัมพันธ์นี้ดีแต่ปากเท่านั้นยังไม่ได้จบจริงๆ และจะมีการวนเวียนกลับมาพูดคุยกัน อยากให้คุณลูกดวงลองดูนะคะ ในช่วงประมาณ 20-28 วันจากนี้ไป จะมีโอกาสวนเวียนกลับมาคุยกันดีๆ อีกครั้งหนึ่ง นี่คือ energy ของคุณค่ะ ถ้าคุณรู้สึกว่าคำทำนายนี้เป็นเรื่องของคุณนะคะเป็นสิ่งที่เป็นไปได้ว่ากำลังจะเกิดขึ้นกับคุณ ก็สามารถพิมพ์คำว่าน้อมรับคำทำนายมารับพลังงานนี้ไปได้เลยนะคะ หรือสำหรับคุณลูกดวงท่านใดค่ะ อยากเช็คดวงของคุณกับเขาจังเลยนะคะ เรากับเขาจะมีโอกาสกลับมาวนเวียนพูดคุยกันอีกไหม จะมีโอกาสได้ปรับความเข้าใจหรือไม่ เขารู้สึกอย่างไรในช่วงที่ทะเลาะกันนี้ ก็สามารถจองโปรโมชั่นมาได้เลยทั้งแบบพิมพ์และแบบโทรนั่นเองนะคะทำตามตรงนี้ได้เลย หรือไปหน้าโปรไฟล์ TikTok จิ้มลิงก์เข้ามาแจ้งแอดมินเพื่อจองคิวได้เลยค่ะ ขออวยพรให้คุณกับเขาได้มีโอกาสกลับมาปรับความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งสู้ๆนะคะ